วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
เออครูก็
จะมีเรา
ไอไอฉายานี้ไม่รู้มันมาตั้งแต่รุ่นแรกหรือเปล่านะเพราะปัจจุบันนี้มันก็ยังใช้กันอยู่ นะ ก็
เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป
ถ้าครูจับได้ครูแถมรางวัลนะ
เดี๋ยวคุณแม่รางวัลอะไรเอ่ย
ข้างหน้าเลขศูนย์
ใครมีหมายเลขที่อยู่ใต้โต๊ะควักขึ้นมาค่ะแล้ว รางวัลของเราคือชั้นวางของเพราะทุกคนมีครอบครัวกันหมดเลย
เลขถัดไป
เลข
มันเป็นเลขศูนย์
เอาเลขศูนย์อีกแล้ว
ไม่ใช่เลขหนึ่งถึงเลขห้า
เอ๊ะ อาจารย์ทำไมมันศูนย์บ่อยจังเลย
ไม่
ไม่ไหวแล้วครับเร็วๆครับ
ศูนย์สอง ไม่ใช่เลขหนึ่งเลขห้าไม่ใช่เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ดคือศูนย์สองเก้า
ศูนย์สองเก้านะครับน้ำหวานน้ำหวาน
น้ำหวาน
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
หากมีเรา จะมี ไหน รวมทั้ง
ว่าทำไมชื่อรุ่นหยาดเพชร พี่อุ๊ดตอบว่าไงวะ
อันนี้คือเด็กมันตั้งขึ้นมาเองเพราะเราจะให้เนี่ย เราจะให้เด็กด้วยตั้งชื่อรุ่นขึ้นมาเองแต่เด็กมันก็
หยาดพิรุณหยาดพิรุณสื่อความหมาย
มันมัน ฮะ อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือน
มัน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 เข้าค่ายแล้วฝนตก
ฝนมันตกเขาเขาค่าย
ไปกีฬาสี
อืมเข้าค่าย
เขาค่ายแล้วฝนมันตก
เข้าค่ายด้วยกีฬาสีด้วยฝนตก
เข้าค่าย
มันก็คือหยาดฝนเนี่ยหยาดพิรุณก็คือหยาดฝนหยาดน้ำก็
แล้วฝนตก
ที่ว่าทำแหวนรุ่นไง
จังหวะฝนตกพอดีเอาแหวนรุ่น
ถ้าทำวัยรุ่นไงใช่ไหม
อย่าพิรุณ
หยาดพิรุณ
เข้าค่ายทีไรฝนตกทุกที
ฝนตกทุกที
ไอ้ไอ้คนตั้งคือสมหมาย
โอ้ยหมายเหรอ
สมหมาย
บอกด้วยนะ เอามาเยอะๆหน่อยแบ็คเนี่ย ต้องการมาก
มันหมดแล้วแล้ว
หมด หมดแล้ว
เออ
พอแล้วเดี๋ยวมันมันสะดุ้งนอนหลับแล้วมันสะดุ้ง
ฝนหล่นลอยฝนโปรยล่วงปะปลาย
ปั้นละมา
ปั้มเรามา
ปั้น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 
ปั้นเรามาปั้นเรามา
ใช่ แต่คนอื่นเพิ่งจะมาเป็นคู่นะฮะวันนี้
นะรู้สึกมัน
มองมองไม่
คุณพิชัยว่าไงนะฮะ
ไม่น่าไม่น่าจะเคลียร์ไว้บ้างได้นะ น่าน่าจะตามมาด้วยนะ
อันนี้ไม่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าสงสัยจะไม่ได้
แต่คาดว่าอาจารย์สุชีพคงจะติดธุระเพราะตอนนี้อาจารย์ชีพกำลังทำบังเกอร์อยู่
อ่าตามตรงก็แปลว่าแบบว่า
ครับครับ
น่าประทับใจครับ
โอ้โห
เพื่อนเราก็มาครบ
ยังเพิ่ง ลายมือของผมด้วย
ยิ้มแย้มแจ่มใส เขานะครับ
วันนี้
ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา
ตึงมาให้ตึงเดี๋ยวเข้ามากวนข้างใน
อ่าข้างในข้างในยังว่างเพราะว่า
มาทีละคนรางวัลแจกด้วย
ลุกนั่งสบาย
ครับผมมีรางวัลแจกทุกคนมีฮะมีมี
ก็เดี๋ยวก็เราเราไปแล้วก็ดื่มกันนิดนึงอ่าพอตึง
ครับ นิดนึง พอตึงตึง เอาเอาเรื่องนี้มาฮะ
ๆอ่าไปไปไป
คณะนี้นะคณะนี้ นี่ใครใครใครวันจันทร์เลย วันจันทร์มานะ โอเค ดีใจ อ่ะถ่ายรูปกันได้ ไม่ดูว่าทั่ว ลุกตัวอย่างนะลุกตัวอย่างติดคุณ ยก
ถ้าจะถ่าย production เก็บทุกอย่าง
<laughs>
เป้คะเป้นิดนึงนะคะ
ครับเรียนเชิญนะอาจารย์ทุกท่านด้านหน้าเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่ครับ
เพื่อนๆทุกคนนะคะได้รับความสุขนะคะที่ได้มาพบปะกัน
และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะเลยค่ะ
ใช่
งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราขาดคนสำคัญหนึ่งนะคะ
ครับได้ได้ได้เจอกัน
คือเนื่องจากว่า
หลายปีหลายปี
ตลอดหลายปีไม่เคยเจอกันนะคะไม่ได้คุยกันนะคะเราขาดโต้โผงานนี้ไม่ได้ค่ะเรียนเชิญท่าน
บางคนไม่ โอ้ย ครับ
มาบอกถึงวัตถุประสงค์ในงานจัดงานในครั้งนี้นิดหนึ่งค่ะ
อ่า ครับผม
เขินกล้องนะครับก็รักทุกคนนะครับ บางคนอาจสงสัยเขาเรียกผมประธานประธานอะไร
ทดสอบทดสอบ
อ่าเกือบไปแล้ว ได้ยินครับ คือแรก ที่เลือกผมเป็นประธานเพราะว่าเขาต้องการหากระจกบริหารงาน ทรัพยากรมนุษย์มาคุณไปดูเรื่องนี้ ง่าย ก็วัตถุ เดิมที่แรกเนี่ย พอผมเชื่อว่าบางคนเนี่ย จบมาสิบกว่าปีแล้วไม่เคยกลับเข้าไปเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ
เห็น เด็กตัวผมเดี๋ยวคุณนึกก่อน สามสี่ปีแล้ว ทำให้ หวนคิดว่า เด็กตัวน้อยบางคนก็รับราชการบางคนก็ทำงานธุรกิจบางคนก็ทำงานส่วนตัว แต่ ยากที่จะบรรยายที่จะรู้สึกกันเยอะ กิจกรรมทั้ง กิจกรรมของเรียนกิจกรรมกีฬา ซึ่ง ครูคิด เวลาไปทำงานจะทำให้ห้องหนึ่งทั้งห้องสอง มาร่วมกันในวันนี้ เท่าที่เคยมาร่วมอีกก็มีหลายคนที่ ครูไม่เคยวันนี้
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่กดเลย
ที่ ประสบความสำเร็จในระดับประเทศ อย่างปีสี่เจ็ดขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เนี่ยนะครับว่า ในสิบสามเดือน ทำงานสาวสาวหวานนี่สวยขึ้นสวยขึ้น การรวมตัวของ จะมั่นคงอย่าง
ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์เฉลียวนะฮะที่
กับ
ครับ
พวกเรากันมาโดยตลอดนะคะ เหมือนเหมือนอายุเท่าๆกันเลยนะคะ
และท่านอาจารย์ภูมิใจมากที่เห็นพวกเราทุกวันนี้ได้
ค่ะ
เพราะอาจารย์รับเราจนคมกริบ
ค่ะเราเรียนเชิญอาจารย์
คมกริบ ขึ้นมากล่าวอะไรกับลูกๆศิษย์เก่าทุกคนนะครับ
เรียนเชิญอาจารย์คมกิจค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยฮะ
เออครูก็ ไอไอฉายานี้ไม่รู้มันมาตั้งแต่รุ่นแรกหรือเปล่านะเพราะปัจจุบันนี้มันก็ยังใช้กันอยู่ ก็ แต่ก็แกล้งแกล้งทำเป็นไม่ไม่ได้ยิน เวลาพูด มหกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครูก็มา มารุ่นหนึ่งพอดีเหมือนกันนะก็จบจบแล้วก็มาสอนพวกเราเลย เหมือนกับมาฝึกสอนต่อ เออจบมาใหม่ๆแล้วก็มาสอนเราใหม่ต่อ มันก็มันดีนะมาใหม่ๆเนี่ย
พวกผมก็มันจ้ะ เช้าเช้าเดี๋ยวโอ้ยจานเขาแล้ว
แล้วได้ข่าว
การุณเมาฮะอาจารย์
อะไรนะมาขโมยกาแฟกาแฟในห้องพระครูวิทย์กินด้วยว่างั้น
นะ
หนังสือกันไม่รู้อ่านจริงหรือเปล่า
ครับ
เห็นติดไปอยู่คนเดียว
อาจารย์มีอะไรไหม อาจารย์จะมาบ่นอะไรผมเนี่ย
มีครอบครัวมี ความเจริญก้าวหน้าไปนะครับก็ก็ขอให้พวกเราตลอดไปนะครับก็ก็
เมื่อปีที่แล้วมีเงินเหลือ สามพันหกร้อย บาทก็เป็นเงินในการจัดสำรองใน
จะทำ
ค่ะให้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับเพื่อนๆช่วยกัน ซื้อเป็นที่ระลึก
ค่ะใครที่ยังไม่ได้ไปไหนคะคุณเป้เก้าอี้ที่นั่งอยู่
ก็นั่งครบทุกคนนั่งนั่งนั่งกันนั่งกันครบทุกคน
คือตอนนี้จะบอกว่าถ้าใครที่ยืนไปยืนมาเดินไปเดินมาแล้วไม่มีเก้าอี้นั่งคุณจะพลาดรางวัล
หมายถึงจะมีรางวัลแจกละ
จะมีรางวัลแจก
โอเคครับ
นะคะ
เอาฮะเพื่อนๆที่ยังนั่งอยู่ข้างนอก หรือยังไม่ได้นั่งเก้าอี้ที่ยังยืนเก้กังๆนะฮะ
นั่งที่ใครที่มันนะคะ
นะครับให้นั่งประจำที่วันนี้อาจารย์วิชินมาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครไม่เป็นระเบียบมีเรื่องมีโดน
ฝ่ายปกครอง
ฝ่ายปกครองมาฝ่ายปกครองมา
รวมถึงรวมถึงอาจารย์ก็มีโอกาสได้รางวัล
ที่นั่งเก้าอี้ตัวไหนที่ว่างอยู่ก็เข้ามานั่งได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจับแจกรางวัลกันแล้วต้อนรับอาจารย์วิชินด้วยนะฮะ เพื่อนๆเชิญนั่งเก้าอี้ให้ครบทุกตัวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะจับรางวัลแจกกันนะฮะเลขนะครับ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าหมายเลขนั้นมีมีความสำคัญขนาดไหนนะคะไม่ใช่หางบัตรนะคะไม่ใช่หางบัตร
ไม่ใช่เป็นผู้ประกาศแล้วกันครับ
เก้าอี้เลขที่คุณนั่งคุณต้องก้มไปมองค่ะคุณต้องก้มไปมองนะคะหมายเลขผู้โชคดีที่เป็นหมายเลขที่จะได้ในเก้าอี้ของคุณอ่า
นี่ถ้าครูจับได้ครูแถมรางวัลเลย
เดี๋ยวคุณแม่รางวัลอะไรเอ่ย
ข้างหน้าเลขศูนย์
อาจารย์วิชิตอย่าเพิ่งเอาของรางวัลก่อน เดี๋ยวเอาของรางวัลก่อนค่ะ ของรางวัลแป๊บนึงค่ะ
หาไม่เจอ
อ่ารางวัลค่ะรางวัล
มูลค่าสูงมาก
อาจารย์วิชิตอย่าเพิ่งบอกเลขศูนย์นะทุกคนขยับ
ข้างหน้าเป็นเลขศูนย์
นะครับ
ข้างหน้ามีเลขศูนย์ใครมีหมายเลขที่อยู่ใต้โต๊ะควักขึ้นมาค่ะแล้ว รางวัลของเราคือชั้นวางของเพราะทุกคนมีครอบครัวกันหมดเลย
เลขถัดไป
เลข
มันเป็นเลขศูนย์
เอาเลขศูนย์อีกแล้ว
ไม่ใช่เลขหนึ่งถึงเลขห้า
เอ๊ะ อาจารย์ทำไมมันศูนย์บ่อยจังเลย
อาจารย์ไม่ไหวแล้วครับเร็วๆครับ
ศูนย์สอง ไม่ใช่เลขหนึ่งเลขห้าไม่ใช่เลขหนึ่งถึงเลขเจ็ด
อ่า
แสดงว่าเหลือเลขแปดกับเลขเก้า
อ่าละเอาละ
เลขสูงสุดคือศูนย์สองเก้า
เอาละฮะ ศูนย์สองเก้านะครับน้ำหวานน้ำหวาน
น้ำหวานโชคดีเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์วิชิตมอบรางวัลให้ด้วยต้องค่ะตากล้องนะคะอาจารย์ถอยมานิดนึง
ตากล้องดิฉัน
อาจารย์ถอยมานิดนึงถอยมานิดนึงขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ น้ำหวานนี่มาทีหลังนะ
อยาก
รับรับไม่ไหวรับไม่ไหว
เราไม่ได้ร้อง
ทีแรกคณะกรรมการตั้งว่าเราจะเปิดเปิดรับสมัคร
ถูกต้อง
และแค่ประกาศคุณสุพันธ์บะสุชอบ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  ที่ได้คัดเลือกจากภาคทุกภาคเข้ามาแล้วนะฮะ เรียกภาษา ผมว่าคนที่สามเนี่ยแน่
ได้แก่ภาคอีสาน ได้แก่ผู้หญิงผู้ชาย
ขออีกครั้งนะ ขออีกครั้ง โอ้โหผู้หญิงเพี้ยนเลยโอ้โหครับ ติดต่อทางด้านดีเจเพื่อซักซ้อมและเลือกเพลงในการร้องนะครับ ครับผม
เพื่อนๆช่วยร่วมโหวตได้
ครับตัว
ไปไปอะไรกินเลย
สำหรับเพลงนี้นะครับ
เอายากินเลย
นนท์บอกว่าแม่กินเหล้าล่อเหล้าเลย
เฮ้ยให้บอกคุณอนุญาตนะมันจะพูดมาบอกคุณอนุญาต
ใครไม่กล้าร้องคนเดียวก็หาเพื่อนมาช่วยเป็นคู่หูได้นะคะ
เอ่ออาจารย์ครับ ทำไมถึงชื่อรุ่นว่าหยาดพิรุณ
ถามว่าทำไมชื่อรุ่นหยาดเพชร คุณอู๊ดตอบว่าไงวะ
อันนี้คือเด็กมันตั้งขึ้นมาเองพวกเราจะให้เนี่ย เราจะให้เด็กที่ว่าตั้งชื่อรุ่นขึ้นมาเอง เนี่ยเด็กมันก็
หยาดพิรุณหยาดพิรุณสื่อความหมาย
อ๋อ
เหมือน
มัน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 เข้าค่ายแล้วฝนตก
ฝนมันตก
ไปกีฬาสี
เขาค่ายเขาค่ายแล้วฝนมันตก
เข้าค่ายเลยกีฬาสีด้วยฝนตก
แล้วฝนตก
ก็คือหยาดฝนเนี่ยหยาดพิรุณก็คือหยาดฝนหยาดน้ำก็จังหวะ
ที่ว่าทำแหวนรุ่นไง
ทำแหวนรุ่น
ไปทำแหวนรุ่นไงใช่ไหม
หยาดพิรุณ
หยาดพิรุณ
เข้าค่ายทีไรฝนตกทุกที
ฝนตกทุกที
ไอไอคนตั้งคือสมหมาย
โอ้ยหมายเหรอ
สมหมาย หรือเรียกหยาพิรุณ
อะไรโอ้ย ฝนหล่นลอยฝนโปรยหลวงปะปลาย
ไปแล้วนี่
สามปีแค่
มึงเลิกกับเสียเนี่ยเสากับเสียเนี่ยกูมึงขับเลย
ห้าห้าเนี่ยจับ
แต่ทำนี่
เอาแล้วก็เขาไปหนึ่งผ่านไปแล้ว
ร้องร้อง ร้องไปแล้วค่ะ
ไม่มีดิแต่ว่าถ้าจะดูนะ
ก็ผมบอกที่ผมบอกอาจารย์คือน้องผมโทรมา
เขานั้นคงแรงง่ายเพื่อนั่งหลังคอยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีไม่ใช่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อ ชื่อที่ลวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วเราเกี่ยวคำว่าดำตัวเดียวที่ทำ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเราคงไม่มา เชื่อที่ เรือได้เจอคนแล้วแน่ แน่
นักร้องทั้งสามท่านได้ผ่านการโชว์ฝีไม้ลายมือแล้วก็ได้ขับร้องเพลงในการตั้งใจมาประกวดในครั้งนี้ปัจจุบันนี้ก็จะเป็น การ ครับสมยศนะสมยศ
เวลานี้ถ้าเกิดจะให้คะแนนก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับจะโดนของหรือเปล่าไม่รู้ครับ
นั่นแหละ
ดีเหมือนเดิมเลยเนี่ย เสียงรวดก็ถล่มทลายใช่ไหมแค่ถูกดอกเดียวไม่มีรางวัล ครับเออยังไง โอเคเลือกเพลงที่ถูกใจครับครับผม
ตอนนี้เครือข่ายรับลงคะแนนของเรามีแต่ความพูดครับผม
สมยศเนี่ยร้องเพลงได้ป่ะเนี่ย
อ่า วันนี้ก็มาในนามกรรมการ เขารอดตัวไป ครับกรรมการสุรชัย
ผมก็ขอเป็นคนสุดท้าย
ครับผม
ได้รับฟังเสียงของ
ตอนนี้สักครู่หนึ่งกรรมการทั้งสามท่าน ลงคะแนนด้วยนะครับ
ศิรดา
ฉายาครับ
ถ่ายรูปสามสิบแปดแอคนิดนึงนะคะขอบคุณท่านอาจารย์นพรัตน์ด้วย
เพลงที่เขาร้องมันเป็นเพลงนี้ฮะ
ฉันมีงาน
ขอบคุณท่านกรรมการนะครับ
บอกด้วยนะเอามาเยอะๆหน่อยแบ็คเนี่ยต้องการมาก
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
พอแล้วมันสะดุ้งนอนหลับเริ่มสะดุ้งเอามาหน่อยขอให้มาหน่อยงานเลี้ยงรุ่นทั้งทีปีหนึ่งมีครั้งเดียว
แสดงว่าพี่นุ่นไม่พี่นุ่นไม่ค่อยมานะ
มาปีแล้วมาแต่ปีนี้ขาด
มีไหมไหม
นาวินเอาไม้ด้วยพอแล้วพอแล้ว
นะคะ อาจะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง ไม่ไหว ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ